ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่บ้านก็สิเอาบรรยากาศ เอาวิวสวยๆตอนแลงมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาคือเก่าเนาะค่ะเนาะอยู่ทงไฮ่ทงนาพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางบ้านโพทางบ้านแม่บ้านพี่ฝนตกแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้องมื้อกะเว้น บ้านพ่อแม่พี่น้องตกบ่น้อค่ะ เอาเสียงเขียดเสียงกบมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อันเดี๋ยวนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ ทุ่มหนึ่งพอดี แม่บ้านก็เอาวิวสวยๆบรรยากาศสวยงามตอนเย็นๆมาฝาก พ่อแม่พี่น้องเฮาทุกคนคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เข้ากันกำลังแตกกอเนาะค่ะบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะนี่ เพิ่นได้กินขี้ควายเนาะค่ะเนาะบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย พอดีว่าสิใส่มื้อใดกัน ก็มีแต่น้ำมีแต่ฝนพ่อแม่พี่น้องย้านไหลหนีเบิดก็เลยบ่ทันได้ใส่จักเทื่อ หมู่นี้ก็ดำแล้วแต่โดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ท่าใส่ปุ๋ยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ ถ่ายฝนออกก่อนค่อยสิใส่ได้พ่อแม่พี่น้อง ค่ะแต่ฝนมื้อใดก็ตกได้ตกดีฝนก็ได้ เอาบรรยากาศ ตอนแลงเขียดน้อยฮ้องแอบแอบ เว้าแข่งคนเดะเดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องเขียดก็ได้ เด็กน้อยก็ดังไฟอูดยุงให้ควายเนาะค่ะเนาะบ่อูดบ่ได้พ่อแม่พี่น้องฮีนหลาย ฮีนเลียกหลายเนาะค่ะเนาะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ่คืออยู่ในบ้านเด้พ่อแม่พี่น้อง เลียกหลายฮีนหลายเหลือโตนเพิ่น มื้อนี้แม่บ้านก็เอาคลิปสั้นมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ คลิปสั้นวิวสวยๆตอนแลง จักหน่อยก็ได้กินผักแวนแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะค่ะเนาะ เก็บกินผักแวนอยู่เบิดปีค่ะ ท้องฟ้าเป็นจั่งใดน้อแต่ว่าก็แจ้งดีอยู่เดะเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจากตกก็มืดมาโลดแหมเดี๋ยวนี้ก็ยังรินรินรินอยู่เดะค่ะนี่ ตอนนี้ก็รินอยู่ ตกแฮงคักแฮงแหน่ น้ำหลาย เต็มไร่นาพอลอเพแลเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเซาตกก็เซามีเดะพ่อแม่พี่น้องน้ำไคอยู่ น้ำบ่ขังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าตกมากันไหลลงมาแต่ทางดงทางไร่พู้นล่ะค่ะ เพราะว่านาแม่บ้านเป็นหม้องที่รับน้ำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าฝนเซาแล้วก็บกก็ไคอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าได้เปล่งออกอยู่เนาะค่ะ แต่ละเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็มืดแล้วค่ำแล้วแม่บ้านก็เอาวิวสวยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮานี่ล่ะค่ะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนากราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาตลอดมาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนา ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ